มื้อนี้สิพามาขยายหัวเชื้อน้ำจุลินทรีย์เฮาเด้อค่ะ ที่เฮาเฮ็ดไว้มันก็แดงแล้วเนาะนะคะ อันนี้ขวดนี้ที่เป็นก้อนหมู่เฮาสิเอามาเป็นหัวเชื้อเด้อค่ะมดแดงดินก็หลายหลาย อันนี้น้ำเฮาก็เอามาจากบ่อปลาเรียบร้อยเด้อค่ะ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือคืออะไรคะเตรียมมาจากบ้านเลย มีกะปิ โอ้ยมดกัดค่ะ มีกะปิ มีไข่ มีผงชูรส มีน้ำปลาเนาะ เอาง่ายๆเลยค่ะ อย่าเฮ็ดให้มันยากเนาะ บ่ต้องเฮ็ดให้มันยุ่งยาก เอาใส่ถุงจั่งซี้ก็มาบีบๆเขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน ง่ายๆเลย แบบนี้เลยเด้อค่ะ เป็นคนง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆ มันจะได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเขย่าให้มันเข้ากันนะคะจะมาเติมลงในน้ำเด้อค่ะ น้ำเราก็เตรียมไว้แล้ว อันนี้เป็นน้ำสี่ขวดเด้อค่ะ เอาออกจากบ่อปลาข้างล่างนี่แหละ แกะพลาสติกออกให้เรียบร้อยนะคะ หยาดเป็นมุมวายนี่เด้อค่ะ มุมวายหน่อยเนาะ เอาเขย่าให้เป็นละลายก่อนเด้อค่ะ ผงชูรสน้ำปลาไข่ ไข่นี่สิเป็นหัวเชื้อของจุลินทรีย์ของเราเลยเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าเอาไปทอดเด้อค่ะ มันจะนัวมาก <laughs> ทั้งน้ำปลาทั้งกะปิเด้อค่ะ สูตรนี้มีกะปิเด้อค่ะ ในคลิปมันก็สิมีหลายๆสูตรเนาะนะคะ หลายอาจารย์หลายครู แต่ว่าเราเฮ็ดสูตรนี้มันแดง เราก็เลย ต่อเนื่องไปเลยนะจ๊ะ นี่น้ำเราเอามาแล้วนะคะ สี่ขวดเนาะ <coughs> แบ่งไปเลย น้ำในบ่อปลาของเรา ชึบ นะคะ แล้วก็เวลาเราเฮ็ดแล้วเนาะ เราก็สิ มาเขย่าขวดแล้วก็เปิดให้แก๊สออกซุมื้อเด้อค่ะ คันเราบ่เปิดออกเนาะ มันก็สิเป็นแก๊สไข่เน่าเหม็น เด้อค่ะ พูดถึงว่าตัวนี้มีกลิ่นบ่ มันก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าคันเราให้มันเน่าแล้วมันสิ สาหัสสากรรจ์มากๆเลยค่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเราก็สิตัดก้นเด้อค่ะ กัด กัดตูดเด้อ <laughs> บ่มีการตวงบ่มีการหยังเด้อค่ะ นี่สิใส่ไปเลย นี่ล่ะค่ะ กัดตูดแล้วก็หย่อนลงไปเลย แบ่งไปเลยสี่ขวดนะคะ เรากะเอา บ่ต้องเฮ็ดให้มันยากเด้อค่ะ เฮ็ดให้มันยากมันก็ยากเนาะ ถ้าขวดน้อยขวดใหญ่เราก็เบิ่งปริมาณเอา นะคะ ที่จริงมันสามารถเฮ็ดได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเราขยายไปทีละน้อยนะคะ นี่ขนาดว่าเขย่าดีด้วยค่ะกะปิก็ยังเหลืออยู่เลย ว่าเป็นหยังค่ะ ฝังลงไปในดินของเราเลย โอเค ก่อนที่จะเติมหัวเชื้อไป ตอนแรกเฮ็ดบ่ได้เติมหัวเชื้อเด้อค่ะ เฮ็ดแบบว่าทดสอบด้วยตัวเองเลย มันเป็นแล้วแต่ตอนนี้คืออยากขยายให้มันเป็นไวขึ้นนะคะ ก็เลยเอาที่มันเป็นแล้วเนาะ เอามาใส่นะคะ เพิ่นก็สิซอยให้มันแดงไว้เนาะ นะคะ เป็นการขยายหัวเชื้อ เดี๋ยวมันนี่ก็สิเอาไปเทใส่บ่อปลาเนี่ยเด้อค่ะ เพราะว่าหนึ่ง เราเอาน้ำจากบ่อปลามารดน้ำต้นไม้ นี่บ่มีกลิ่นเหม็นนะคะ คันเราบ่เฮ็ด ครั้งแรกเลยที่ฝึกเฮ็ดเนาะ บ่เป็นนะคะ เป็นไข่เน่าไปเลยไหม บ่ บ่แดงเด้อค่ะ บ่แดงบ่หยัง อ่า โอเค ทำการปิดฝาก่อน แล้วเราก็มาเขย่าตากแดดไว้เด้อค่ะ เฮ็ดครั้งแรกบ่เป็น เฮ็ดครั้งที่สองแล้วมันแดงเด้อค่ะ นี่ นี่ล่ะครั้งที่สองเนี่ย อันนี้คือต่อหัวเชื้อเลยที่มันเป็นอยู่แล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเราสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ เนาะ เขย่า เขย่าไว้นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแดด แดดจะได้ส่องถึงเนาะ นี่ บ้านนี้เฮ็ด อี เอ็ม ใส่เองเด้อค่ะ ใส่เฮ็ด อี เอ็ม เฮ็ดน้ำยาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยค่ะ งานนี้จบแล้ว แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งมื้อมันจบไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน อย่าลืมติดตามชมเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามนั่นเด้อค่ะ ฝาก ซับสไครบ์ ให้แน่นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนอุบลนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเราเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวจะไปขุดรั้วมะขามต่อนะคะ ใกล้สิแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า